สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวผลฟีนิกซ์ที่ตื่นแล้วนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะ การที่เราจะทำผลฟีนิกซ์ตื่นได้เนี่ย การที่เราจะซื้อชิปลงดันได้เราต้องมี mastery ของผลฟีนิกซ์เนี่ยอยู่ที่ 400 mastery นะฮะ ซึ่งผมมี 282 ที่ผมทำตื่นได้เนี่ยผมไปเกาะเพื่อนเอานะฮะ ถ้าจะใช้ผลในการแลกชิปลงดันฟีนิกซ์เนี่ยต้องใช้ผลที่มีราคา 1 ล้านขึ้นไปนะฮะเงินม่วงที่ใช้ในการปลดล็อก skill ทั้งหมดของฟีนิกซ์เนี่ยใช้ประมาณ 21,000 fragment นะซึ่งผมก็มีเหลือๆนะฮะ สบายเลยแหละผลฟีนิกซ์เนี่ยเมื่อทำตื่นแล้วนะฮะมันจะมี skill พิเศษมาด้วยนะก็คือการกดคลิกนะฮะ skill ที่ 1 ก็จะปล่อยเป็นวงออกไปอย่างนี้นะฮะ ปล่อยออกไป damage ประมาณ 3,460 นะฮะ ส่วน skill X นะฮะเป็น skill ในการฮิวเลือดนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้มอนตีก่อน อ่าฮะ โอเคนะฮะ เรามากดฮิวกันดูนะฮะ skill X นี่มันจะเป็นวงอย่างนี้เลยออกมา มันก็จะฮิวเร็วมากเลยนะ แต่ว่ามันใช้ mana ในการฮิวนะฮะ ต่อมามาดูที่ skill C นะฮะ ความอลังการมันอยู่ตรงนี้ กดไป พุ่งไปข้างหน้าจับศัตรูแล้วก็สร้างเป็นพายุขึ้นไปนะฮะ ซึ่งใช้ skill นี้ทีไรก็ lag ทุกทีเลยนะ ดู skill C กันอีกรอบ ดู skill C นะฮะ พุ่งไป จับแล้วก็สร้างพายุ อย่างนี้เลยนะฮะ skill F นะฮะ เป็นการบิน อย่างนี้จะสร้างปีกขึ้นมานะ แล้วก็เปลี่ยนเท้าเราก็เปลี่ยนด้วยนะฮะนี่ เท้ามีกรงเล็บนะฮะ แล้วก็สร้างปีกขึ้นมาก็ใช้ skill ได้นะฮะ ปกติ เหมือนเดิม แล้วก็ฮิวกลางอากาศก็ได้ ฮิวไปบินไปอะไรเงี้ย skill พิเศษของผลฟีนิกซ์นะฮะ คลิกเมาส์ขวานะฮะ damage ประมาณ 1,900 นะฮะ ต่อมา skill แปลงร่างนะของฟีนิกซ์ กดแปลงร่างมา มันก็จะมีเสียงนกออกมาด้วยอย่างนี้นะฟีนิกซ์ ประมาณนี้ นี่คือรูปร่างมันนะฮะ ตอนตื่นแล้ว พอแปลงร่างแล้ว skill มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ เรามาดู skill Z กันก่อน ฟึบ มันจะออกไปเป็นวง 3 ทางเลยนะฮะ damage ก็ 3,500 นะฮะ เนี่ย 3,500 3,600 ประมาณนี้นะฮะ skill X นะฮะ heal นี่ heal กลางอากาศ skill C ฟึบ มันก็คล้ายๆกับอันเดิมนั่นแหละ skill F ปกติถ้าไม่ได้แปลงร่างเนี่ยมันเป็น skill บินใช่ไหมแต่อันนี้มันจะกลายเป็น skill โจมตีนะฮะ มาดูกัน F นี่มันจะเป็นประมาณนี้ damage 2,768 นะฮะ เรามาลองดูอีกทีนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย เรามากดแท็บตอนแปลงร่างดูนะฮะ นี่ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวผลฟีนิกซ์ตื่นนะครับ